สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ เป็นผู้โชคดีคนที่ 5 มาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมเลอลักษณ์ฉลอง 10 ปี
เลอลักษณ์ฉลองครบรอบ 10 ปีแจกหน้าอกฟรีให้น้องๆ 10 ท่าน มูลค่า 799,000 บาท ย้ำว่าฟรีเลยนะคะ สวยเซ็กซี่ปลอดภัยไว้ใจเลอลักษณ์นะคะ
หันหน้าหันหลังไม่ต่างกันเลยพี่ เหมือนไม้กระดาน แกผอมไปป้าเห็นกระดูก ก็รู้สึกว่าทำไมฉันต้องไม่มีนมด้วยทำไมแม่ถึงให้มาน้อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ตอนนี้แอนพร้อมที่จะไปเปลี่ยนไฟคู่หน้าแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ เอาจริงๆส่วนตัวนะ มันไม่ได้เจ็บแบบเจ็บจนเหมือน10 ล้อทับนะ มันเจ็บแต่มันทนได้ เจ็บหนูว่าเจ็บปวดท้องประจำเดือนน่ะเจ็บกว่านะ มันเจ็บไม่หยุดแต่อันนี้คือมันเจ็บแล้วมันก็หาย พอเราทานยามันก็หาย
She's really complicated, but that only makes it better, and it's got me
พอใจนะคะ มันสมส่วนไม่เกินตัวพอดีตัวพอดีหุ่นนะคะ ไม่เวอร์ไป หนูว่ากำลังดีทรงนี้ธรรมชาติช่วงนี้ก็เน้นเสื้อผ้าที่โชว์นม เพราะว่าเราทำนมมาเราก็อยากโชว์เนาะ เรามีหน้าอกแล้วมั่นใจแล้ว ใส่เสื้อผ้าก็คือมั่นใจ ออกจากบ้านก็คือมั่นใจ
I want that body, baby, show me.
ตอนนี้อยู่ในช่วงระบาดของโรคโควิดนะคะ ยังค้างผู้โชคดีอยู่อีก 4 ท่านนะคะ อีก 4 คนจะเป็นใครคุณกำหนดชะตาชีวิตของคุณได้ เพียงแค่ร่วมกิจกรรมกับทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ
Baby, show me. I want that body, baby, show me.